โอ้ตัวนี้เป็นลิงขาดเนี่ยคือเบิดเท่านั้นเลยเนาะ
โอ้อย่าว่าซันใด
โอ้ เจ้าเฮ็ดคักๆได้ไปหั่นน่ะ
อ่าขี้ฝุ่นทุกคน ฮัลโหลสบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับน้องฟ้าสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ฟ้าจะพาทุกคนมาเบิ่งรถอ่า ที่เพิ่นบ่มีเบรก <laughs> บ่มีลม ลมรถบ่มีเบรกก็บ่มีทุกคน แต่ว่าแพลาวเราคือเอาไปบ่ได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาแพไทยไป เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเอาลงกันจั่งใดทุกคน เพราะว่าจะแก้กันลงสามคันเลยเนาะ ตัวนั้นก็จะเป็นรถที่มันเพเนาะทุกคน และรถที่จะลากก็จะมีสองคัน จะเป็นตัวสีแดงนี้ กับอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัวอันสีม่วงเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะถอดหัวออกก่อนนะทุกคน เพื่อจะลงไปก่อนว่าซี้ซะ
ลากลูกไว้
คือรถนี้ก็
ลากแม่ขึ้น
อ่าแพฟ้ากับอีกบริษัทหนึ่ง
แล้วก็มาลากเอาลูกมันขึ้นมันนั้นก็ยังมันขึ้นไง
จะเป็นคนฝากให้เนาะ
เออตามค่อยว่า กะจิลากถึงแม่ของลูกข่อยจ้างเจ้าสิขึ้นได้
เพื่อว่าจะเอาอันลงไปแพไทย เราก็ต้องผ่าน
แม่นบ่
บริษัททางลาวฝากให้เนาะทุกคน
ขึ้นแพไหม
ตัวนี้จะเป็นอันที่รถเอามาแก้จะเป็นรถหนัก เพราะว่าเพิ่นน่ะเอาใส่มันมาแล้วเนาะ แต่ว่าชิปปิ้งหรือว่าเถ้าแก่เพิ่นหั้นน่ะ ที่เป็นบริษัทเดียวเนาะ เพิ่นให้มาแก้ลง จำเป็นเพิ่นก็ได้
ลากลูกมันลงก้อนมันหรือลากแม่ลงก้อน ลากมันไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
อ๋อ แบบลากคนละครึ่งเนาะ
คันเป็นความคิดค่อยเด้แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาคิดจังใดหั่นเป็นหัวคิดแหลมหั่น
<laughs>
คุณว่ากระยาน
โอ้ยลงน้ำเนาะป่าบ่เป็นคนจะทานเด้
เนี่ย
มีแค่น้อยเดียวก็รถเลยหั่นน่ะ
รถก็รถเบรกบ่มีทุกคนเอ้ย แต่ว่าต้องได้ลากกันลงเนาะ เราก็จะมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดลง เพราะว่าฟ้าก็บ่รู้คือกันเนาะ คันว่าสิเอาลงแพฟ้าก็มันเสี่ยงเนาะ แพบริษัทฟ้าเพิ่นก็แบบบ่ปานใด ก็เลยว่าเพิ่นเหมาลำแพไทยแหละ แพไทยจะเอาไปให้เนาะ
ต้องปลดเพิ่นว่าให้ปลด เอาปลดปลดแล้วลากตัวแม่ลงไปแล้วก็ลากตัวลูกลงไปแม่เลยแล้วเราก็ไป
สิลงได้หรือว่านี่
แล้วก็เข้าไปแล้วเพราะอะไร
ตัวนั้นแพ้ใหญ่สิออก รอบต่อไปได้ป่ะรอบต่อไปก็ได้เนาะเพราะว่าเขาว่าทางลงเลยก็ใส่เบอร์เก้านี่ก็ได้
เบอร์มาหั้นเบอร์หยังซะอ้ายกำ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า จะไปนำแพถัดไปวะ สิไปนำอีกแพหนึ่งต่างหากวะ
เจ้ากินเนาะมันอาจจะมาอีกรอบนึงอ่ะ
แม่น เอ้าสิเอาคันนี้ไปน้ำยังมาเพิ่นเหมา
อ๋อ ทุกคนเบอร์เมื่อกี้คือ อั่น เพิ่นยังบ่เอาไปเทื่อเนาะ เพราะว่า อ่า ยังบ่มีความพร้อมที่จะเอาไป เพราะว่ารถเรายังเต็มด่านอยู่ทุกคน เด้ รถคือยังหลายเนาะ ก็เลยแบบเอาลงไปบ่ทันได้เทื่อ ต้องท่ารถออกไปจากว่างก่อนแล้วก็จึงถอยออกมาได้ เพราะว่าเนื้อที่มันคับแคบเนาะทุกคน ทุกคน อั่น เราจะปล่อย อ่า แพน้อยเราก่อนเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะฝากไปนำเบอร์เจ้าสามและรถสองคันสามคันนั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือแพเรา แพน้อยเราขึ้นมาก่อนแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยลงมื้อนี้ก็มีรถหนัก รถหนักคือหลาย แต่ว่ามันมีรถไม้นำเนาะรอบนี้ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวฟ้าถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่า อ่า ถ้าว่ามีรถหนักจั่งซี้ รถไม้หั้นน่ะ เราจะใช้ได้แต่ห้าคันเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีรถไม้นำเดะ มันหนัก
รถลูกพ่วงลงมาก่อนหันสองคันแล้วรถไม้ลงมาหัน
ตอนนี้ก็คือแพเรามาเทียบแล้วเนาะทุกคน
ไปห้องน้ำทีเดียว
สตาร์ทรถเลย จักหน่อยลง สตาร์ทบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> ตกใจ นี่ก็เป็นคันที่หนึ่งเนาะทุกคน ตัวนี้จะเป็นคันที่หนึ่งเนาะ คันที่สองเราจะเอารถพ่วงลงไปอีก อันนี้ก็เป็นคันที่สามเนาะ จะเป็นรถไม้ที่จะลงไปทุกคน คันที่สี่ก็จะเป็นรถพ่วงเนาะ ที่ใส่มันมาทุกคน อ่าขี้ฝุ่นทุกคน นี่ก็คือคันสุดท้ายเนาะ เป่าขี้ฝุ่นมาพร้อมทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็คือแพไทยเบอร์ ยี่สิบสามเพิ่นเกียมสิขึ้นเนาะ
อ๋อ
อู้
อ๋อ
รถไม้ขึ้นจนยวบเลยทุกคน
โอ้ความแพ้จะจุน้ำอืมยานนี่แหละโอ้ ใช่กู ยานเป็นไร โอ้หัวใจเขาตกวาบเลยเมื่อกี้นี่น่ะ
เพิ่นคือสิอัดแน่นขนาดเลยรถไม้หอบนี้
ตายกู
ขึ้นไปแพจนยวบนะ
ตัวคันนี้ลงช้ามาก
ช้าช้าถ้าคันหลังแน่
เสี่ยวเว้ย
ทุกคนแพน้อยเราก็คือกำลังออกไปเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นแพเบอร์ ยี่สิบสามขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะเอารถ อ่า สามคันที่ฝากหั้นเนาะ ที่มันเพหั้นนะ เพคันหนึ่ง แต่ว่าอีกสองคันคือต้องลากเนาะ จะเอาไปนำแพเบอร์ ยี่สิบสามเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นจะลากอัน เอาออกจากนี่กันเนาะทุกคน
ปกติมันหมุนครับ อ่าบ่เลยมันมันบ่ตรงเลย จะฝากบ่วันนี้จะฝากบ่
แม่น
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ลัด
เนี่ย
เหรอ
ต้องเติม
ต้องเติมน้ำมันค่ะ
น้ำมันไดเกียวดิ
ใช่รถเสียสตาร์ทไม่ติดทำไงดีอ่ะ
ทุกลงแล้วไหลลงไปนี่ด้วยแหละ
ซุกให้ลงไปเลยเนาะ
ว่าได้เพิ่น
ลากลงไปไปห้องหันแล้วก็พักกันซุกปนี้หัน
เฮาบ่ซุกน้ำไผเด้
ได้ปะ
มันมันดังอืดอืดอืดบ่ ถ้าดังอืดสตาร์ทอืดอืดอืดไหลลงไปเลย
แม่นอ่ะ
จะครอบแล้วมื้อนี้
บัดนี้เพิ่นก็จะเอามาลากทางหน้าทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้นี้ลากข้างหลังให้ถอยตั้งลำได้เนาะ ฮ้อนทุกคนวันนี้นะ แดดเปรี้ยงๆเลย ทุกคนตอนนี้คือแพสามลำเนาะ ไปเทียบอยู่ท่ากำลังจะไปท่าไทยหมดเลย อยู่ฝั่งเฮาคือตอนนี้แพลาวก็คือบ่ทันมีเทื่อเนาะ เพราะว่าพากันเอารถไปส่งอยู่ฝั่งพู้นหมดเลยทุกคน ลำนี้คือกำลังจะไปเนาะ ตัวนี้จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งเนาะเพิ่นเอารถไป แต่ว่าแพอันบริษัทฟ้าสองลำคือ อยู่ฝั่งพุ้นแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือมีแต่รอถ้าอันแพไทยมาแล้วก็จะฝากรถเพิ่นไป ตอนนี้คือรถแพไทยก็ยังบ่ทันมาเทื่อเนาะ เพิ่นก็ยังจอดอยู่นี่อยู่ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นไปออฟฟิศก่อนเนาะ มันร้อนนะทุกคน เดี๋ยวถ้าแพไทยมาแล้วฟ้าจะถ่ายให้เบิ่ง ขึ้นไปออฟฟิศก่อน ทุกคน คันนี้ก็จะเป็นคันที่จะดึงทางหลังไว้เนาะ เพิ่นจะดึงทั้งทางหน้าทางหลังทุกคน เพราะว่าอั่นทั้งเบรกทั้งลมเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นก็เลยต้องได้ดึงแบบนี้ไว้
เบรกอยู่บ่
มีเบรกลูกมีอยู่เบรกลูกมีอยู่
เบรกลูกมีลูกแม่อันตัวอันแม่บ่
แม่นอยู่บ่เอา
ลมมีลมเบรกลูกอยู่
มี
โอ้เอาคักๆเลย
เอาไม้กั้นไว้บ่ได้วะไม้หั่นน่ะ
กันไว้นั่นก็ได้ว่าตัวนี้จะลิงขาดเนี่ยคือเบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
โอ้อย่าว่าซันใด
โอ้ เจ้าเฮ็ดคักๆได้ไปหั่นน่ะ
มันบ่ขาด
คนอยู่รุ่มนั้นมันหมูหยังน่ะ
ว่าแล้วสลิง
มันรถเขามันรถหนักบ่บ่กล้าดึงไว้ดอกมันว่าล่ะอันนี้มันรถเบา
สลิงค่ะ
บ่รถหนักก็บ่อยู่
รถหนักจะมัน ก็อยู่
ตั้งไฟประคักมันหลาย
ตัวนี้มันบ่หนัก
ตั้งเก่งขึ้นนี่
ฮะ
เต้นยางนะ
เฮาก็ว่าเฮาสิเต้นอย่างอยู่เบิ่งแม่ดึงปานนี้เลย
ดึงให้คักปานนี้
อย่าให้มันคาดได้เลย
โอ้บ่ขาด
ขาขานี่ก็เบิด
ลิงลองเต้นอย่างมึงดูเพิ่นวะ
เที่ยวแล้วสเตย์ก็
ใส่ไปลงใส่ดึงขึ้นแล้วก็ไปไว้มังกรลูกไว้
เจ้าแก้พอแล้วจะได้จับพุทธก็ได้
กดแล้วนี่นะ
เออ จะค่อยเราไป
อาจจะไปดึงขึ้นแค่นั้น
แม่นปล่อยเราไป
ปล่อยไปเลย
บ่
บ่ลงเลยมันลงน้ำคนเดียวนะ
เอ้า
เกาะไม้เลยนะนะอย่าให้มันหลุดให้มันแน่นหนาที่สุด
รถอันนั้น
ไฟตาแล้วแตก
ไว้มัน
ขามันขาไฟตา
มุกกอไหมวะ กอไม่ยังไม่กอของไฟนะคุณเบิด
มัดไหม
ทางกันใจเราพลาดหมดแล้วค่ะนะ
อืม
ขึ้นไปเฮ็ดมาไม่เอาเยอะค่ะ
เสียกันที่เนาะเสียดาย
ใ
ใส่คาดรางมันหน่อย
ค
คาดรางมันเลย
ตอนนี้ได้ไปเค็มมา
ทุกคนเพิ่นจะปล่อยหัวลงไปก่อนเนาะ หัวคือลงไปก่อนหัวตัวสีแดงเนาะแล้วค่อยเอารถตัวนี้ไปน้ำหลังทุกคน ก็คือค่อยๆปล่อยให้มันไหลไปทุกคนเลย
เออพี่ก็อยู่รถเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาเจ้าเดียว
แล้วเพื่อนจะเอา ตัวนี้ดึงไว้นะทุกคนเพราะว่าโบมีเบรก
ยากมาเลยเดี๋ยวมีให้ระวังจะเรื่องอะไรมา ค่อยๆไม่ต้องยุยุยะยะค่อยเรื่อยๆค่อยเรื่อยๆค่อยนุ่ยๆไปเอาไม่ต้องทกต้องทักทกลงไปเลยทกนะ ทกมันนำได้กัน ค่อยไปไปยังครับ
ค่อยขยับรถเนาะ
ไปตู้นั่นได้ไปแล้วเตรียมแล้วเจ้าน่ะ ว่าเราจะให้ใส่รับนั่นครับ
ค่อยๆดึงขึ้นเนาะข้างหลังก็คือจ้องไว้
ไม่ยังไงตัวไหน ไม่อยู่กลางหรือว่าขนาดเลยวะ เป็นแม่รถมาอยู่กลางหรอ พ่อไปขึ้นก้อนเขาได้เลยบอกไว้ที่หลังวะ
ขึ้นไปแล้วทุกคน
เอาแต่ข้าวก็ได้
ทุกคนบัดนี้ก็อัน
เอาเข้ายังกัน
รถคันที่ไปลาบทางหน้าเนาะทุกคน
เอาหัวเข้าหาโต๊ะ
จะถอยขึ้นมาเอาหางที่อยู่นี่ จะถอยขึ้นมาเอาหางเพื่อจะเอาลงไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นปลดหางไว้ทางเทิง ตัวนี้ก็จะเป็นอัน
ใจหน่อยเด้อ แจ็คขอใจหน่อยเด้อ
หางที่เพิ่นปลดไว้เนาะ หางเพิ่นก็จะแม่นลายงามทุกคน ลูฟี่เลยทุกคนเอ้ย เพิ่นก็จะถอยขึ้นมาเอา เพิ่นใส่หางแล้วเพิ่นก็จะลงไปเลยทุกคน แพใหญ่เราก็คือกำลังกลับมาทุกคน กลับมาเพื่อจะมาเอารถมันนะทุกคน แพใหญ่ตัวนี้ เบิ่งปลากระเบนเราทุกคน แพปลากระเบน
สั่งเทียบเลยบ่
นี่ทุกคนรถก็คือ ขึ้นแพเรียบร้อยแล้วก็แพเพิ่นก็คือถอยแล้วเนาะ ก็จะเอารถ ไปฝั่งพู้นเลยเนาะ ทุกคนนี่เราก็คือปล่อยฝากแพไทยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ รถที่อ่ามันบ่มีลมบ่มีไฟแล้วก็ บ่มีเบรกเนาะ ก็คือไปกับแพไทยแล้ว ฟ้าก็คือมาฝากแล้วเนาะทุกคน บัดนี้ฟ้าก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไว้มื้อหน้าฟ้าเอาคลิปใดลงฝากพี่ๆกดติดตามแหน่เด้อ ท้ายนี้ก็ขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปฟ้าแต่ต้นจนจบ มื้อนี้ฟ้าลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย